สวัสดีครับ ตอนนี้คือวันที่ 10 ธันวาคมปี 2025 นะครับ แล้วก็ถ้าใครลองเงี่ยหูฟังดีๆ เนี่ย อาจจะได้ยินเสียงหัวใจของตลาดการเงินทั่วโลกที่กำลังเต้น ไม่เป็นสัมเลย บรรยากาศมันเหมือนการกลั้นหายใจครั้งใหญ่ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งผลของมันเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทุกสินทรัพย์เลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ แรงสั่นสะเทือนที่ว่าเนี่ยมันดังไปถึงโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ถ้าเราย้อนไปสัก 5-6 ปีก่อนนี้คงเป็นเรื่องตลกเลยนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจหลายชิ้นมาก ๆ ที่จะมาประกอบร่างกันค่ะ ตั้งแต่บทวิเคราะห์ที่เจาะลึกการประชุมเฟดครั้งนี้โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็มีรายงานราคาแบบสด ๆ ร้อน ๆ ของตลาดคริปโต ไปจนถึงบทวิเคราะห์ชิ้นใหญ่ที่มาย้อนภาพรวมตลอดทั้งปี 2025 ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุคลิกของ Bitcoin กันแน่
นั่นสิครับ ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมชาวคริปโตที่เคยเชื่อมั่นในโลกการเงินใหม่แบบ ที่เป็นอิสระจากระบบเดิมๆ วันนี้ถึงต้องมานั่งกลั้นหายใจรอฟังผู้ชายที่ชื่อเจโรมพาวเวลพูดเหมือนกับเทรดเดอร์ใน Wall Street เป๊ะๆเลย มันเกิดอะไรขึ้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการหาคำตอบนี่แหละครับว่าทำไมการตัดสินใจของเฟดถึงกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับนักลงทุนคริปโตไปได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ Bitcoin ในปีนี้กำลังเผชิญกับอาจจะเรียกว่าวิกฤตตัวตนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยหรือเปล่า เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกจากเรื่องเฉพาะหน้ากันก่อนเลย ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การประชุมเฟดที่จะมีขึ้นในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ตี 2ตามเวลาบ้านเรา ตลาดเขาคาดหวังอะไรกันแน่ครับ
ถ้าดูจากผิวเผินนะคะ ความคาดหวังของตลาดนี่ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เลย ข้อมูลจากเครื่องมือที่เรียกว่า CME Group Fed Watch 2 ซึ่งมันก็เหมือนโพลสำรวจความเชื่อของนักวิเคราะห์กับเทรดเดอร์นะคะ ชี้ชัดเลยว่ากว่า 90%เชื่อว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25%จากกรอบปัจจุบันที่ 3.75%ถึง 4.00%ก็จะลงมาอยู่ที่ 3.50%ถึง 3.75%และที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ถ้าเป็นไปตามคาดนะ นี่จะเป็นการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 แล้วในปีนี้ ซึ่งมันควรจะเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับสินทรัพย์เสี่ยง
นั่นสิครับ การลดดอกเบี้ยมันก็เหมือนการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบทำให้คนอยากเอาเงินออกมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงขึ้น อย่างหุ้นหรือคริปโต แต่ทำไมบรรยากาศมันถึงไม่ชื่นมื่นเลยล่ะครับ ถ้าดูจากข้อมูลอีกชิ้น ดัชนี Fear and Greed ของตลาดคริปโตตอนนี้ กลับดิ่งลงไปอยู่ที่ระดับกลัวขั้นสุด หรือ Extreme Fear ที่ 22 คะแนนเท่านั้นเอง มันมีความย้อนแย้งอะไรซ่อนอยู่
ไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจครั้งนี้ แต่อยู่ที่คำพูดที่จะตามมาหลังการตัดสินใจต่างหาก สิ่งที่ทุกคนรอฟังอย่างแท้จริงคือถ้อยแถลงของประธานเฟดเจโรมพาวเวล คือตลาดกังวลว่าถึงแม้เฟดจะลดดอกเบี้ยครั้งนี้ตามคาดนะ แต่พาวเวลอาจจะส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวหรือที่เขาเรียกว่า hawkish ออกมา เขาอาจจะพูดทำนองว่า โอเค เราลดให้ครั้งนี้ แต่ไม่ต้องคาดหวังว่าครั้งหน้าจะลดอีกนะ เพราะเรายังกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่ แล้วก็ตลาดแรงงานก็ยังแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับว่าเราได้เกรดดีในการสอบกลางภาค แต่ครูใหญ่ก็ออกมาประกาศเตือนว่า ข้อสอบปลายภาคน่ะจะยากกว่านี้หลายเท่าตัวเลย ความดีใจที่มีอยู่ก็หายไปหมด เหลือแต่ความกังวลในอนาคตแทน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ในโลกการเงินการส่งสัญญาณล่วงหน้าหรือ forward guidance เนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้การกระทำในปัจจุบันเลยนะ ถ้าเฟดส่งสัญญาณว่าจะชะลอการลดดอกเบี้ยในปี 2026 จริง ตลาดที่คาดหวังว่าจะได้สภาพคล่องราคาถูกไปอีกนานก็จะผิดหวังอย่างรุนแรง แล้วนั่นอาจจะนำไปสู่การเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกได้ทันทีเลย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ตลาดกำลังกลั้นหายใจรอดูอยู่ ไม่ใช่ตัวเลข 0.25%ที่จะประกาศออกมา
ซึ่งในภาวะที่ตลาดเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแบบนี้นะครับ ลองหันมาดูตัวเลขราคาล่าสุดณวันที่ 10 ธันวาคมกันบ้าง มันมีเรื่องน่าประหลาดใจซ่อนอยู่เหมือนกันนะ เพราะมันไม่ได้แดงเถือกไปซะหมด ราคา Bitcoin เองยังขยับขึ้นมาเล็กน้อยด้วยซ้ำ ประมาณสัก 2.27%ยืนอยู่ที่แถวแถว 92,695 ดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองให้กว้างกว่า Bitcoin นะ จะเห็นภาพที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นอีก ในขณะที่พี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ขยับเล็กน้อย เหรียญรองหรือ altcoin หลายตัวกลับพุ่งสวนความกลัวขึ้นมาอย่างน่าจับตาเลย อย่าง Ethereum หรือ ETH เนี่ย บวกขึ้นมาถึง 6.28%หรือ Cardano ADA ที่บวกแรงถึง 8.79%เลยทีเดียว
โอ้โห มันเป็นภาวะที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ คือมาตรวัดความเชื่อมั่นของตลาดบอกว่าทุกคนกำลังกลัวสุดขีด แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับมีเงินไหลเข้าไปดันราคาเหรียญเอาคอยบางตัวอย่างคึกคัก มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ หรือนี่เป็นแค่การเก็งกำไรระยะสั้นของนักลงทุนบางกลุ่ม ที่เดิมพันว่าผลประชุมจะออกมาดีกว่าที่คาด
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ อาจจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าตลาดกลัวเกินเหตุไป แล้วก็เชื่อว่าพาวเวลอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวอย่างที่กังวลกัน ก็เลยเข้าช้อนซื้อก่อนที่ข่าวจะออก หรืออีกแง่หนึ่งมันอาจจะสะท้อนว่าในตลาดคริปโตเองก็มีความเชื่อมั่นเฉพาะตัวในบางโปรเจกต์ที่มันแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานกระแสความกังวลในภาพรวมได้บ้าง แต่มันก็เป็นภาพที่ย้ำเตือนเราว่า ตลาดไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเนื้อเดียวกันเสมอไป มีทั้งคนที่กำลังหวาดกลัว และคนที่กำลังมองหาโอกาสในเวลาเดียวกันค่ะ
การที่ตลาดคริปโตต้องมานั่งวิเคราะห์จิตวิทยาของประธานเฟดตีความทุกคำพูดของเขาแบบนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังคุยกันเรื่องดัชนี NASDAQ ไม่ใช่ Bitcoin เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยใช่ไหมครับ ภาพใหญ่ของปี 2025 ที่บทวิเคราะห์อีกชิ้นหนึ่งฉายภาพไว้ มันบอกเล่าเรื่องราวนี้อยู่พอดี
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญที่สุดของ Bitcoin ในปีนี้เลย บทวิเคราะห์ชิ้นนี้นะคะ ใช้ข้อมูลจาก LSEG ซึ่งเป็นผู้ให้บริการข้อมูลทางการเงินระดับโลก เพื่อชี้ให้เห็นแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น หรือ increased correlation ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมากเลยค่ะ อย่างแรกความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เพิ่มขึ้นจากค่าสัมประสิทธิ์ 0.29 ในปี 2024 มาอยู่ที่ 0.5 ในปี 2025 นี้ และที่ชัดเจนยิ่งกว่าคือความสัมพันธ์กับดัชนี NASDAQ 100 ที่เต็มไปด้วยหุ้นเทคโนโลยี เพิ่มจาก 0.23 ในปี 2024 กระโดดขึ้นมาเป็น 0.52 ในปีนี้ค่ะ
ตัวเลข 0.5 นี่ ถ้าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ มันหมายความว่ายังไงครับสำหรับนักลงทุนทั่วไปมันรู้สึกเหมือนอะไร
ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพนะคะ ค่าศูนย์หมายถึงสินทรัพย์ 2 ตัวไม่เกี่ยวกันเลย ตัวหนึ่งขึ้น อีกตัวอาจจะลงหรืออยู่เฉยๆก็ได้ ส่วนค่าหนึ่งหมายถึงมันเคลื่อนไหวไปด้วยกันแทบจะ100%เหมือนฝาแฝดเลย การที่ตัวเลขขยับจากแถวแถว 0.2 ถึง 0.3 มาอยู่ที่ 0.5 เนี่ย มันหมายความว่าบ่อยครั้งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ที่เวลาตลาดหุ้นสหรัฐมีวันที่ดี Bitcoin ก็จะมีวันที่ดีด้วย และในทางกลับกัน เวลาที่ Wall Street เป็นสีแดงฉาน พอร์ตคริปโตก็มักจะแดงตามไปด้วย สิ่งที่เคยถูกมองว่าสินทรัพย์ทางเลือก หรือ alternative asset
เขาค่ะ
ขัดจังหวะนิดนึงครับคำว่าสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ย ความหมายดั้งเดิมของมันคืออะไรกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สินทรัพย์ทางเลือกในตำราการเงิน หมายถึงสินทรัพย์ที่คาดการณ์กันว่าจะไม่เคลื่อนไหวตามสินทรัพย์หลักอย่างหุ้นหรือพันธบัตร เหตุผลที่นักลงทุนชอบมันก็เพราะใช้สำหรับกระจายความเสี่ยง ถ้าพอร์ตหุ้นของเรากำลังแย่ อย่างน้อยก็ยังมีสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะยังไปได้ดีอยู่ ซึ่งในยุคแรก ๆ นะคะ Bitcoin ถูกยกให้เป็นสุดยอดสินทรัพย์ทางเลือกยุคดิจิทัลเลย แต่ข้อมูลในปี 2025 นี้กำลังบอกเราว่าคำนิยามนั้นอาจจะต้องถูกนำมาพิจารณาใหม่แล้วล่ะค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วนึกภาพตามไทม์ไลน์ของปีนี้ที่บทวิเคราะห์ไล่เรียงมาให้ดู มันชัดเจนมากจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนี้ด้วยเหตุการณ์จริงเลย อย่างตอนต้นปีราคา Bitcoin พุ่งขึ้นจากความคาดหวังต่อนโยบายที่เป็นมิตรกับคริปโตของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นปัจจัยทางการเมืองล้วนๆ แต่พอถึงเดือนเมษาราคากลับร่วงหนัก เพราะความกังวลเรื่องแผนเก็บภาษีนำเข้าของทรัมป์เอง ซึ่งเป็นปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค จากนั้นราคาก็กลับมาพุ่งอีกครั้งจนไปทำสถิติสูงสุดใหม่เหนือ 126,000 ดอลลาร์ ในช่วงต้นเดือนตุลาคม
แล้วก็มาถึงจุดแตกหักครับ วันที่ 10 ตุลาคม ตลาดดิ่งเหวอย่างรุนแรง หลังจากทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนรอบใหม่ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการบังคับขายหรือ liquidation ในตลาดคริปโตสูงถึง 19,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสุดในประวัติศาสตร์เลย
ตัวเลข 19,000 ล้านดอลลาร์นี่มันมหาศาลมากเลยนะคะ และคำว่า liquidation นี่มันโหดร้ายกว่าแค่การขายตัดขาดทุนธรรมดามาก ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่ามันคือการที่บรรดานักลงทุนที่ใช้เงินกู้หรือ leverage มาเทรด ถูกระบบบังคับขายสินทรัพย์ทิ้งในทันที เพื่อชำระหนี้เพราะมูลค่าหลักประกันของพวกเขาลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ มันเหมือนกับการโดมิโนล้ม ที่สร้างแรงเทขายมหาศาลลงมาในตลาดอย่างฉับพลันทันทีเลย ซึ่งต้นตอของมันในวันนั้นไม่ได้มาจากข่าวในวงการคริปโตเลยแม้แต่น้อย แต่มาจากการประกาศนโยบายการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐค่ะ
นั่นแปลว่าปัจจัยที่ขับเคลื่อนความผันผวนครั้งใหญ่ที่สุดของ Bitcoin ในปีนี้ แทบไม่มีเรื่องของเทคโนโลยี การ halving หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ในโลกคริปโตเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่กลายเป็นเรื่องการเมือง นโยบายการคลัง และก็สงครามการค้าแทน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า เม็ดเงินจำนวนมหาศาลของนักลงทุนสถาบัน กองทุนต่างๆ และรายย่อยที่มาจากตลาดหุ้นเนี่ย ได้ผูกชะตากรรมของ Bitcoin เข้ากับสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดดั้งเดิมไปเรียบร้อยแล้ว และบทวิเคราะห์ยังชี้ให้เห็นจุดเชื่อมที่น่าสนใจเป็นพิเศษด้วยว่า พฤติกรรมของ Bitcoin ในปีนี้มีความคล้ายคลึงกับหุ้นกลุ่ม AI มากเป็นพิเศษ
ทำไมถึงเป็นหุ้นกลุ่ม AI นะครับ ทั้งที่เทคโนโลยีมันคนละเรื่องกันเลย
เพราะว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนราคาสินทรัพย์ทั้งสองประเภทนี้ในระยะสั้น มันไม่ใช่แค่ปัจจัยพื้นฐาน แต่เป็นความเชื่อมั่นและเรื่องเล่าหรือ narrative เป็นหลักค่ะ ทั้งคู่ถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่มีลักษณะเก็งกำไรสูง มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ก็มีความเสี่ยงสูงมากเช่นกัน มันขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังในอนาคต ดังนั้นเมื่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมลดลงจากปัจจัยมหภาค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยหรือสงครามการค้า เงินก็จะไหลออกจากสินทรัพย์ทั้งสองประเภทนี้พร้อมๆ กันเหมือนน้ำลดตอผุดเลยค่ะ
และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครั้งใหญ่นี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการคาดการณ์ราคาด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นในบทวิเคราะห์มีการหยิบยกคำทำนายราคาที่เคยหวือหวามากๆ แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝัน
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่ากฎของเกมมันเปลี่ยนไปกลางคัน การวิเคราะห์โดยใช้ปัจจัยภายในของคริปโตอย่างเดียว มันไม่พออีกต่อไปแล้ว คนอย่างไมเคิลเซเลอร์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุน Bitcoin ตัวยง เคยคาดว่าราคาจะไปถึง 150,000 ดอลลาร์ในปีนี้ หรือแม้แต่ธนาคารใหญ่อย่าง Standard Chartered ที่เคยมองภาพสวยหรูไว้ถึง 200,000 ดอลลาร์ แต่พอมาถึงปลายปี สถานการณ์กลับพลิกผัน จนผู้บริหารของบริษัทเซเลอร์เองต้องออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดฤดูหนาวของคริปโต หรือ crypto winter รอบใหม่เสียเอง มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้เล่นรายใหญ่ในวงการ ก็ยังต้องปรับตัวกับการที่ Bitcoin ถูกดึงเข้าไปอยู่ในสมการเดียวกับตลาดโลก
ทั้งหมดนี้มันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
องค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน การที่ตลาดคริปโตทั้งตลาดต้องมานั่งจับตาการประชุมเฟดอย่างใกล้ชิดในคืนนี้ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวโน้มที่บทวิเคราะห์ได้อธิบายไว้ตลอดทั้งปี ความอ่อนไหวต่อทิศทางดอกเบี้ยของ Bitcoin คือคุณลักษณะของสินทรัพย์ในตลาดการเงินดั้งเดิมดีๆ นี่เอง มันไม่ได้เป็นขบถอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสหลักไปแล้ว มีคำพูดหนึ่งจากมอลชัยจาก Maximum Frequency Ventures ในบทวิเคราะห์ที่ดิฉันคิดว่าสรุปเรื่องนี้ได้คมคายมาก เขาบอกว่าท่าทีของเฟดต่อสภาพคล่องจะเป็นสัญญาณสำคัญที่ตลาดคริปโตจับตามอง
แค่ประโยคสั้นๆ แต่มันสรุปรูปยอดทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยนะครับคำว่าสภาพคล่อง ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบการเงินดั้งเดิม วันนี้มันได้กลายเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงตลาดคริปโตไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเชื่อมั่นในปรัชญาเบื้องหลังของเทคโนโลยีบล็อกเชนแค่ไหน แต่เมื่อเงินทุนส่วนใหญ่ที่ขับเคลื่อนราคาในตลาดมาจากผู้เล่นในระบบการเงินดั้งเดิม เราก็ต้องเล่นตามกฎของระบบนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือการเติบโตขึ้นของ Bitcoin ในแง่ของการถูกยอมรับเข้าสู่กระแสหลัก แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็คือการสูญเสียความเป็นอิสระบางอย่างที่เคยเป็นจุดขายสำคัญไปพร้อมๆกัน
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือ ในขณะที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอผลประชุมเฟดในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อคาดเดาทิศทางราคาระยะสั้น แต่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าและสำคัญกว่าของปี 2025 คือ Bitcoin ได้เปลี่ยนแปลงตัวตนของมันไปแล้ว มันไม่ได้เป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่ชะตากรรมของมันได้เกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับ Wall Street นโยบายของทำเนียบขาว และความเชื่อมั่นของนักลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อย่างแยกไม่ออก
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ชี้ให้เห็นภาพเดียวกันว่า Bitcoin กำลังถูกผนวกรวมเข้ากับระบบการเงินดั้งเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามที่น่าขบคิดต่อไปสำหรับทุกคนที่อยู่ในแวดวงนี้ก็คือ เมื่อการผนวกรวมนี้มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ Bitcoin จะยังสามารถรักษาสัญญาดั้งเดิมของการเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่เป็นอิสระและกระจายศูนย์จากระบบนั้นได้อยู่หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเพียงเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูงอีกตัวหนึ่ง ที่มีวัฏจักรเหมือนหุ้นเทคโนโลยีที่ผันผวนไปตามกลไกของตลาดเดิมๆนี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ Bitcoin ต้องเผชิญในทศวรรษต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ